Club Friday Show.
อะไรเงี้ย
กำลังร้องเพลงโทรศัพท์ก็ดังเข้ามาในมือถือเราเราก็รับเขาก็บอก
ผมกำลังยังอยู่บนเวทีเขารับ
ค่ะค่ะ
เขาก็บอกว่าสวัสดีครับใช่แม่น้องแอมไหมครับผมโทรจากหน่วยกู้ภัยนะ
อื
เราก็ใจหาย
ม
เราก็บอกใช่ค่ะใช่ค่ะเขาบอกอ๋อพอดีน้องแอมรถคว่ำ
ค่ะ
เราก็ใจไม่ดีละลูกรถคว่ำ
ณตอนนั้น ในสายโทรศัพท์โทรมาแล้วบอกว่า รถคว่ำมีคนตาย2 คน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห มันเป็นประโยชน์ที่น่ากลัวมากว่าใครคือคนที่ตาย
ก็คือ ใช่เขาบอกมีคนเสีย2 คนนะแม่แต่แม่คุยกับน้องหน่อย
อ๋อ
เราก็ค่อยสบายใจว่าเออลูกเรายังคุยได้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็คงไม่เป็นอะไรมากทางนี้เราก็ไม่กล้าบอกเพราะหนึ่งเขาเป็นโรคหัวใจเราก็บอกฟ้ากลับบ้านเถอะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมาแป๊บเดียวทำไมชวนกลับบ้าน
ผมก็นึกในใจครับ
ต้องมีอะไร
คงมีเหตุการณ์มีเหตุการณ์อะไรแน่
แล้วพี่อีทบอกนะกล้วยตอนไหน
พอกลับก็ค่อยๆค่อยๆบอกเขาว่าไอ้น้องแอมรถคว่ำนะแต่ลูกไม่เป็นไรหรอกพอไปถึงโรงพยาบาล
อืม อืม
จะเดินเข้าไปดูห้องที่ลูกอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ค่ะค่ะ
นักกล้วยก็บอกว่าอิทไปคนเดียวไปเดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้เขาก็นั่งรออยู่ตรงฟุตบาทเพราะเขาใจคอไม่ดีและ
ผมจะเป็นลมเลยครับ
ไม่อยากเห็นลูก
ค่ะค่ะ
ผมกลัวเข้าไปเห็นสภาพลูกที่มันแย่เขาเข้าไปแล้วเขาก็เข้ามาบอกผมว่า ลูกไม่ได้เป็นอะไรเยอะหรอกไปเถอะเข้าไปดูลูก
อืม ค่ะ
แผลขนาดนี้ฮะ
ก็คือมันเป็น
เย็บ 200 เข็มอะค่ะ
โอ้โห
ก็คือเปิดขาเปิดอย่างนี้เลย
ใช่
แต่กระดูกไม่หักแต่มันเห็นกระดูก
มันเห็นค่ะ ซึ่งนาอีต้องใจแกร่งมากนะคะดูเป็นผู้หญิงที่ใจแกร่งและอยู่ด่านหน้าตลอดเลยค่ะ
ด่านหน้าตลอดค่ะครอบครัวนี้อยู่ด้านหน้า
คือเรื่องใจแข็งเขาจะเก่งกว่าผมอะเอาง่ายๆบ้านผมอะต้องซ่อมต้องสร้างอะไรหลังคาเนี่ยเขาปีน
อ๋อ โอ
<laughs> เขาไม่ให้ผมทำอะไร
้
และในตอนนั้นน้องแอมเอง มีรับมือกับเรื่องนี้ได้ยังไงโอเค
เขาเหมือนแม่เขาเลยเขาเข้มแข็ง
ถือว่าสถานการณ์นี้ไหมคะที่ทำให้แบบ มีการต้องแบบทำอะไรกับครอบครัวเช่นการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลอะไรต่าง
อ๋อก็มีค่ะมีพอดีได้ไปเจอกับชินแสเขาก็แนะนำอุ้ยนักกล้วยต้องเปลี่ยนชื่อนะถ้าไม่เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวลูกก็อาจจะเป็นอะไรไปอีกอะไรเงี้ย
เปลี่ยนชื่อลูกเหรอ
เปลี่ยนทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เปลี่ยนทุกคนเลยเหรอฮะ
คือทีแรกพี่กล้วยเนี่ยเขาเป็นคนอะไรที่ไม่เชื่ออยู่แล้วเรื่องนี้แต่เขาก็ยอมเปลี่ยนเพราะแบบเป็นห่วงลูก
อืมอืม
ก็เปลี่ยนชื่อทุกคนเปลี่ยนนามสกุลหมดทุกคน
อืม
โอ้ทั้งชื่อและนามสกุลเลย
5 คน
เปลี่ยนหมดเลยค่ะ
ค่ะ
ๆอืม
พ่อแม่ลูกอีก3นะ
ค่ะ
หมอบอกต้องเปลี่ยนหมดไม่งั้นเดี๋ยวมีอันเป็นไปอีกนะอย่างนี้พอเขาทักมาอย่างนี้เราก็ใจหายอีกแล้ว
อืม
ก็ถ้ามาทักแรงขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็
ก็เลยเปลี่ยนไงก็เลยเปลี่ยน
น้าคุยกับน้าอีมีลูกทั้งหมด
3 คนค่ะ
3 คน
3 คนคนโตอายุเท่าไหร่นะฮะแล้ว
คนโต40
คนโตคือน้องแอมไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะน้องเอสค่ะ
น้องเอส
น้องเอส
เขาเป็นนักดนตรีเป็นลูกศิษย์ผู้หนึ่ง
ค่ะ
จักรวาล
จักรวาลนั่นแหละครับ
ค่ะในจักรวาลค่ะ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็น้องแอม
น้องแอม
แล้วก็น้องนูโน่
น้องนูโน่
โน่เนี่ยเป็นน้องเล็กที่ห่างจากพี่เขาหน่อย
แล้วหลังจากที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอีก
อ๋อ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ
ทุกอย่างก็ดีขึ้น
หนึ่งในนั้นคือทำให้เราสบายใจขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงกับครอบครัว
จากชีวิตวันหนึ่งที่มีคนดูถูกลิเก สารพัดอย่าง
ครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ค่ะ น้ากล้วยภูมิใจกับจุดไหนที่สุดในชีวิตของความเป็นน้ากล้วยคะ
เล็กๆผมอยากเรียนแต่ว่าไม่ได้เรียนเพราะพ่อจับหัดลิเกตั้งแต่10 ขวบไงก็เป็นลิเกมาตลอด
ค่ะ
ผมเองมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูประชาบาลใช่ไหมเพราะเพื่อนผมสมัยนั้นเป็นครูเป็นทหาร กันหมดเงี้ยนะเราเองนะก็อยากเป็นครูแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เป็นเลย
ปัจจุบันนี้จบปริญญาโทค่ะ
โอ
โอ้โห
นักก้ล้วยจบปริญญาโทแล้ว
ปริญญาโท
จบแล้วครับจบ
ไปเรียนตอนไหนคะนักกล้วย
เรียนตอนเกือบ50
ไป
<laughs>
คือจบป.5 มาแล้วก็มาเรียนกศน. ต่อจากกศน.ก็ไปเรียนปริญญาตรี
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ปริญญาโท
สาขาอะไรอะคะนักกล้วยจบโท
จะเป็นนิเทศเลยครับคือมันใกล้ๆตัวเราเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือเราก็อยากมีปริญญาวันที่รับปริญญาวันแรกผมร้องไห้เลย มันเป็นความภูมิใจที่นี่เขาไม่เป็นไรเลยแต่ผมมาร้องไห้ก็เขาก็เอาเขาไปเรียนด้วยนะเขาก็ได้จบปริญญาตรีมาครับ
อ๋อ
เพราะสมัยก่อนจบแค่มศ.3 ไง
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็มาต่อป.ตรี
ค่ะน้าอีทล่ะคะความภาคภูมิใจที่สุดในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง เราเจอกันในท่ามกลางเสียงสิ่งแวดล้อมที่บอกว่า อย่าเลยระวังนะเขาเลี้ยงดูเราไม่ได้หรอกจนกระทั่งถึงวันนี้
ก็ตรงนี้เราก็คิดว่าเราเลือกคนไม่ผิดและเราก็เอาชนะคนที่ดูถูกเขาได้
ค่ะ ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันมาทุกวันนี้43 ปีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่า เขาไม่ใช่คนอย่างที่คนดูถูก
ค่ะ
ถือว่าพิเศษกันละกันสำหรับพื้นที่ตรงนี้ใน Club Friday Show แล้วก็ครบรอบ
ค่ะ
43 ปีด้วยอยากบอกอะไรกับคนที่อยู่เคียงข้างเรา
ไอ้ที่ไม่ได้บอกเลยก็คือ รักที่ผมไม่ แทบไม่เคยบอกเขาเลยนะว่าเฮ้ย
เหรอคะ
รักนะอย่างนั้นเนี่ย ก็เราอยู่กันมา
ไม่ค่อยได้พูดคำว่ารัก
ไม่พูดอ่ะ
คือแรกๆพูดจากการจีบกันนะเนี่ยนะ
ค่ะค่ะค่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
ในจดหมายเมื่อกี้ไง
พอเป็นผัวเมียกันแล้วเนี่ย
คือจะเป็นคนไม่ค่อยพูด
ที่รักเธอนะอย่างนี้
ไม่พูดพร่ำเพรื่อ
ผมขี้อาย
ไม่พูดพร่ำเพรื่อ
ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันด้วยการกระทำบางคนถามว่าเอ้ยนักกล้วยเคยมีเซอร์ไพรส์ไหมเคยให้วันวาเลนไทน์ไหมไม่มีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะเราอยู่งี้ตั้งแต่แรกแต่ถ้ามีนะมันผิดสังเกต
อ่ะ
ถ้ามีอ่ะใช่ค่ะ
ต้องไปทำอะไรผิดมาแน่เลย
พิรุธละเปล่า
นักคุยนึกในใจว่าดีนะไม่มีด้วย
แต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีนะผมบอกการบอกรักกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี
ใช่
งั้นไม่ค่อยได้บอกวันนี้บอกเลยค่ะ
วันนี้ก็บอกว่า
อืม
ตลอดเวลา40กว่าปีที่อยู่ด้วยกันมามันก็เป็นการยืนยันแล้วว่า ผม รักเขาจริงๆรักอีทกับรักลูกรักเสมอและรักตลอดไปนะไม่ต้องห่วง
นี่ <laughs> ในอีทนะคะ
เขาบอกรักแล้วค่ะ
ก็
ตอบเลยค่ะ
เราก็รักเขาถ้าไม่รักเขาเราคงไม่ตัดสินใจแต่งงานกับเขาแต่ว่าเราเป็นคนประเภทว่าไม่ต้องมาพูดบ่อยให้อยู่ที่การกระทำเพราะคำพูดอ่ะมันพูดเมื่อไหร่ก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รักรักรัก แต่การกระทำสำคัญกว่า
ค่ะ
ค่ะ
และลูกก็คือของขวัญสำหรับความรัก 43 ปี
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้มีลูกฝากเสียงมา ด้วยค่ะ
มาดูกันครับว่าลูกๆอยากบอกอะไรกับทั้งสองคนครับ
ขอเป็นตัวแทนลูกๆทั้ง3คนนะคะ พวกเรามีความสุขแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ แล้วก็พวกเราก็ไม่เคยรู้สึกขาดอะไรเลย ถึงแม้ว่าพ่อจะทำงานเยอะทำงานไม่เป็นเวลาอาจจะไม่มีเวลาเหมือนคุณพ่อคุณแม่ของคนอื่นเขา เราก็โอเคค่ะ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราขาดอะไร เพราะว่ามันก็มีอย่างอื่น เติมเต็มมาให้เราเสมอค่ะ คุณพ่อเขาเป็นคนแบบว่าพูดน้อย ส่วนคุณแม่ก็จะแบบเป็นคนแมนๆ จะไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องอะไรที่มันจุกจิกเท่าไหร่ เวลาเขางอนกันก็จะแบบแป๊บเดียวชั่วโมง2ชั่วโมงก็คือหายแล้ว อยากจะฝากถึงพ่อกับแม่นะคะว่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเลย รักนะคะ
<laughs> น้องแอมว้าว <laughs> คุณแม่เป็นคนแมนๆในสายตาลูกๆจริง
นี่คือน้องแอม
น้องแอม
น้องแอมลูกสาวที่ว่ารถคว่ำ
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่รวมตัวกันหมด
อ๋อ
ครับครับ
เพราะว่าบอกขี้เหงา
ที่คือที่บ้านเนี่ยทุกวันนี้ลูกชายแต่งงานแล้วก็ยังอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีลูกสะใภ้แล้วก็หลาน ทุกคนยังอยู่รวมบ้านเดียวกันหมดเพราะน้ากล้วยเป็นคนไม่ชอบคนน้อยๆชอบคนเยอะๆเพราะว่าเขาชินกับการอยู่บนโรงลิเก
ต้องมีเสียงกล่อมแล้วเราหลับสบายเงี้ย
ค่ะค่ะ
เสียงคนมาจุกจิกจุกจิกเนี่ยนะ
เมื่อกี้ลูกฝากเสียงมาแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่อยากบอกอะไรกับลูกๆทั้ง3คนบ้างคะ
พ่อก็ เป็นห่วงลูกตั้งแต่ เกิดวันแรก จนวันที่ตายจากกันไม่มีวันไหนที่จะไม่ห่วงลูกทุกคนก็อยากให้ลูก เป็นคนดีของสังคมอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ ให้ลูก ตั้งอกตั้งใจทำงานเก็บเงินทำพ่อดีที่สุดเลยครับ
ค่ะค่ะ
คุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่
ค่ะก็แม่ก็ฝากบอกลูกๆทุกคนว่าพ่อกับแม่ยังไงก็ยังเป็นห่วงลูกเสมอ ลูกก็ยังเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่ตลอด ก็รักลูกๆทุกคนนะคะ
มักจะมีคนถามพี่อ้อยพี่ฉอดเสมอเนอะว่าชีวิตทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้นะคะเราก็อยู่กับความนอกใจกันอะไรต่างๆความรักแท้ๆที่เป็นความรักจริงๆอยู่กันแบบมั่นคงยั่งยืนยาวนานอะยังมีอยู่จริงไหม
ค่ะค่ะ ใช่
วันนี้รายการเราได้ตอบคำถามนี้แล้ว
ค่ะ
อืมครับผม
ก็ อยากให้เอาส่วนดีๆของชีวิตคู่ของผมเนี่ยไปเป็นแบบอย่างดีกว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเอาไป
ค่ะ
เอาไปก็เอาไปให้น้อยที่สุด
<laughs> เห็นไหมเราบอกแล้วย้ำรายการเราอะส่งเสริมสถาบันครอบครัว
ถูกต้องเลยอย่างเงี้ยบางคนมันมีส่วนดีส่วนเสียของมันอยู่
ใช่
ครับผมนะฮะและนี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ที่มาเปิดหัวใจคุยกันขอบคุณที่ให้เกียรติมาทั้งคู่เลยนะครับกับน้ากล้วยและน้าอีทครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับและขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับแลคตาซอยโกซีรีเติมคุณค่าและความอร่อยทุกกล่องครับเปาวินวอชอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน30วันครับขนมปังฟาร์มเฮาส์บัตเตอร์สกอตและโอวัลตินบัตเตอร์สกอตหอมกรุ่นจากเตาทุกวันสัปดาห์หน้าผู้ชายคนนี้ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าอดีตคาสโนวาคนหนึ่งก็ว่าได้ แต่ไม่รู้ว่าณวันนี้เขากลับมาเป็นคาสโนวาเหมือนเดิมหรือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของผู้ชายคนนี้ในวันนี้เป็นอย่างไร มาอัปเดตหัวใจและความรักของชีวิตเพชรจ้าในวันที่กลับมาเป็นโสดหรือเปล่าอีกครั้งใน Club Friday Show ห้ามพลาดเปิดเรื่องจริงจากผู้ชายคนดังนะครับ ขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเจอกันวันเสาร์หน้า 11 โมงตรงนะครับ ทางช่องวันเหมือนเดิม Club Friday Show วันนี้เราทั้ง 5 คนลาคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมมีคำพูดกับเขาอยู่เสมออยู่คำหนึ่งว่า สุขเราสุขด้วยกัน ทุกข์เราทุกข์ด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันไปไหนจนกว่าจะตายจากกัน
เพราะรักก็คือรัก